สวัสดีในเลเวล สี่สิบเอ็ด นะคะ ของเกมนิทานเจ้าหญิง นิทานเจ้าหญิงเป็นเกมที่แบบ พี่มารีว่าสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะ มันแบบว่าสุดยอดมากนะคะ พี่คงเล่นอีกหลายเดือน เพราะว่าเกม แนวเนี้ยมันแบบไม่ค่อยมีทำออกมาเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากมันจะเป็นเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี พวก La Presse M Steel New World หรือว่าพวก เกมที่มันแบบต้องตะลุยด่านไป เอ่อ แฟนตาเซียอะไรพวกนั้นน่ะนะคะ แต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบเล่นง่าย แล้วก็ใช้ ความจุของเครื่องน้อย กราฟิกน้อยนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆที่แบบว่าเครื่องมือถืออาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันก็พอจะ เล่นกันได้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันน่ารักเหมาะสำหรับเจ้าหญิงน้อย เพราะว่าเราเป็นเหล่าราชินีน้อยใช่ไหม โอเค อารัมภบทเยอะเลย <coughs> ตอนนี้พี่เลเวล สี่สิบเอ็ด นะคะ พี่จะพามาดูว่าตอนนี้พี่ได้อะไรใหม่มาบ้าง เรารับรางวัลด่วนก่อน สามร้อยเลยเหรอ เยอะจุง พี่ได้ตัว วีรบุรุษมาแบบนี้ค่ะ นี่ ถ้าเราเป็นสีทองนะคะคือเราเป็น S ละ
寝る前に戻らないといけませんね。お役に立てるよう頑張ります。
นะคะ พี่มีสองตัวที่เป็นสีทอง คือมันต้อง มีตัวซ้ำแล้วก็นำมา แมทช์กัน แล้วก็นำมาแบบว่าผสมกัน เสร็จแล้วมันก็จะอัปเกรดขึ้น
この日を待っていた。
นะคะ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นแค่เกรด A อยู่ ตอนนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่ให้ดูสำหรับคนที่แบบว่าดูไม่เป็นนะ <coughs> แบบนี้คือเกรด A
この日を待っていた。
นะคะแต่ว่าดูที่ขอบ อันนี้คือ
ターゲットは誰ですか？
เกรด A บวก ขอบมันจะไม่เหมือนกันเห็นปะ เนี่ย ตัวนี้ขอบจะเป็นเหมือน มีแบบ มีลวดลายขึ้นมานิดนึงอะนะคะ แบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราได้ซ้ำเราก็มาที่วิหารตัวนี้แล้วก็ รวบรวม นะคะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่พามาดูตัวที่ พี่เล่นผ่านไปแล้วก็คือ มงกตท้องฟ้า นะคะ วิธีการเล่นอันนี้ก็คือ เราเลือกลูกเต๋า เสร็จแล้วเราก็ทอยแล้วเราก็เดินเดินเดินมาเนี่ย แต่พี่จะบอกให้ว่าวิธีเล่นก็คือ ถ้าเราไปที่จุดตัวนี้ จุดจุดสีฟ้าเราสามารถเลือกเพื่อนให้เข้ามาช่วยร่วมทีมเราได้นะคะ ในการต่อสู้ ส่วน อันนี้คืออัญมณีสีชมพูเนี่ย อัญมณีของ การอัปเกรดเจ้าหญิง นะคะ แล้วก็ช่องสีเขียวก็คือ เออ เพิ่มพลัง อันนี้ก็จะเพิ่มเยอะเยอะเยอะหน่อย ถ้าเป็นสีเทาเนี่ยค่ะ เป็นไม้กางเขน ถ้าไปเจอสีแดงก็คือต้องสู้นะคะ อันนี้ก็เพชรสีฟ้าไว้อัปเกรดเหมือนกัน ก็จะมีมินิเกมนะคะ มินิเกมคือตัวนี้ วิ่งใน dungeon พี่เคยเล่นให้ดูแล้วใช่ไหม
寝る前に戻らないといけませんね。
พี่จะให้ดูความน่ารักนะคะ ของ skin ที่พี่ซื้อมาราคา skin ละ สามร้อยยี่สิบห้า บาท ก็คือตัวนี้กับอันนี้
砂のお城を作りましょう。
นะคะ น่ารักไหม มันมีแค่น่ารักแค่สอง skin เนี่ยแหละ พี่ก็เลยซื้อมาแค่หกร้อยบาททำเกมนี้
寝る前に戻らないといけません。
ตอนแรกนะพี่กะว่าจะไม่เติม แต่รู้สึกว่าเออ พอพี่เล่นมาได้ประมาณ สี่ห้า วัน พี่รู้สึกว่าเกมมันเหมาะกับพี่มอลลี่ พี่ก็เลยเล่นนะคะ ก็เลยเติม สวยหรือเปล่าล่ะ
お役に立てるよう頑張ります。
อันนี้สวยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่ skin นะคะ เป็นเหมือน priest อะนักบวชนะคะ เป็น sister อย่างเงี้ย โอ้พี่ชอบ
砂のお城を寝る前に
ตัวเนี้ย
中一網打尽。
<laughs> พี่รู้สึกว่ามันตายยากนะคะ คือตายปุ๊บเกิด ตายปุ๊บเกิดประมาณ สองสาม รอบ ก็ดีอะค่ะ เป็นจิ้งจอกเก้าหาง
この日を待って。
อันนี้ไว้แท้งค่ะ สายแท้งเลยตัวนี้ แล้วก็การร้องขอกรรมการก็คือเราต้องใส่ตัว อย่างเช่นว่าคำขอเป็นทีมใช่ไหม สมมุติว่าเรายอมรับเนี่ยเราก็ต้องใส่ B ลงไปตัวหนึ่ง B ที่เป็นธาตุลม B ก็คือพวกนี้ค่ะ พวกกรอบสีฟ้าแล้ว แล้วส่วนทหารรับจ้างนี่เราต้องให้เพื่อนทำนะคะ แต่ถ้าเป็นคำขอเดี่ยวเนี่ย เราก็ อืม ทำคนเดียวได้โดยไม่ต้องมีเพื่อน แล้วก็มีระบบใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็คือระบบกิลด์ มันมีการสู้กับน้องแมวตัวนี้ค่ะ เป็นค่ายฝึกบอส วันหนึ่งจะทำได้สองครั้งนะคะ สู้กับน้องแมวตัวเนี้ย อันนี้กิลของพี่บอดี้ปฏิตแลนะคะ พี่แบบอย่างที่พี่บอกอ่ะ พี่ต้องเก่งก่อนแล้วพี่ถึงจะไปรวมกับคนอื่นเขา อันนี้คือบ้านของเรานะคะ บ้านกิลเรา น่ารักไหม โอเค อ่ะ พี่มาบอกวิธีเล่นให้ดูนะคะ มีอะไรใหม่ๆไหม จากที่พี่ไม่ได้บอกในคลิปที่แล้ว ไปดูโคลอสเซียมนะคะ อ่ะ เราก็ดูว่าเราจะสู้กับใครนะคะ เราก็ดูความเป็นไปได้ว่าเราจะสามารถชนะหรือเปล่า อ่ะ ลองดูนะ ที่ เก้าสิบสาม เลเวลรวม พลังลบด้านบน หนึ่งแสนหก กับ กับ เจ็ดหมื่นห้า ก็ไม่ยากอะไรนะคะ เพราะว่าพลังลบเราห่างกันหน่อยนึง ห่างกันเกือบครึ่งอะ
これで終わり。バイバーイ。そこ、ないでください。花の香りで平和が訪れますように。一人残らず消してやる。女神様、我々をお守りください。
โอเค ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อย แล้ว เอ่อ เมื่อกี้พี่เล่นโคลอสเซียมให้ดูแล้ว หอคอยพี่ยังไม่ผ่านนะคะ เคยเล่นให้ดูแล้วเนาะ ดันเจี้ยนใต้ดินก็คือเราสำรวจไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะเหรียญจะครบก็ได้ ไปที่แสงนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีอะไรอยู่แถวนี้ อ่ะ จริงๆพี่ต้องผ่านด่านก่อนนะนะ พี่ถึงที่จะผ่านด่าน เจ็ดขีดสี่ มั้งถึงจะไปด่านต่อไปได้นะคะ
この日を待っていた。
พอเราชนะเราก็จะได้เหรียญไปซื้อของในร้านนะคะ
一人残らず消してやる。
สำรวจให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
女神様、我々をお守りください。一人で死ぬのが嫌なら道連れを作りましょう。これで終わり。バイバーイ。邪魔しないでください。
นี่สกินใหม่พี่มอรี่น่ารักเปล่า สามร้อยยี่สิบห้าบาท ราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์มากนะคะ
残らず消してやる。
ก็พอมามาทำคลิปให้ดูได้เป็นตัวอย่าง ประมาณนี้ โอเค นี่นะคะ เราต้องเดินให้ทั่วแมปตรงนี้เลย อย่าให้เหลือจุดสีดำ ไอ้จุดสีสีเทาๆเข้มๆนั่นคือก้อนหินค่ะ แต่ถ้าเป็นสีดำแสดงว่าเรายังสำรวจไม่ครบ ตอนนี้พี่ครบละ ก็เลยเต็มร้อยนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ พี่บอกฟังก์ชันหมดแล้วนะคะ แล้วก็การเล่นปกติ ก็ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้พี่เล่นไปแล้ว อย่าลืมมาเล่นตัวนี้ล่ะ วันหนึ่งเราพยายามหาแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เล่นได้วันละห้าครั้ง เราก็จะได้ของมาอัปเกรดตัวเรา อืม เป็นแบบ illusion <coughs> อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่ในเลเวลที่สูงขึ้นกว่านี้ แล้วก็ถ้าได้อะไรที่มันเจ๋งๆ เดี๋ยวพี่กลับมา ตอนนี้พี่เลเวล สี่สิบเอ็ด นะคะ บาย Mallydolly จ้ะ แห่งลาปฏิตาแลนด์ ช่อง ลาปฏิตาแลนด์ บาย มอรี่ค่ะ เย้ เรามาเล่นไปด้วยกันนะ เกมที่เราเจ้าหญิงต้องเล่น ไม่เล่นอ่ะ พลาดเลย